สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ เรา จะได้แนะนำถึงเรื่องการพูดภาษามลายูถิ่นที่นิยมใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสครับให้ท่านได้รู้จักโดยที่เราจะได้แนะนำในเรื่องของคำต่างๆที่สำคัญและก็สามารถที่จะทำให้ท่าน ติดตามฟังและพูด นะครับอย่างง่ายๆ ฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นตอนแรกของการนำเสนอ พูดภาษามลายูถิ่นนะครับจะให้ท่านได้ เรียนในเรื่องการทักทายครับ ฉะนั้นในช่วงของการทักทายนี้จะเริ่มต้นด้วยช่วงที่หนึ่งก็คือการที่นำคำหลักมาเสนอให้กับท่านพร้อมกับความหมายด้วยและครูจะออกเสียงให้ท่านได้ฟังด้วยนะครับสำหรับช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงของการนำหยิบยกตัวอย่าง การนำเสนอในชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและอย่าลืมในช่วงที่3ก็จะเป็นการที่หยิบคำหลักและก็ประกอบกับคำที่จากสถานการณ์ตัวอย่างนั้นมาผูกเป็นประโยคง่ายๆให้ท่านได้ฟังได้พูดนะครับและก็ออกเสียงไปด้วย น่าสนใจทีเดียวนะครับ ถ้าท่านพร้อมแล้วก็ขอเชิญชม และติดตามรายการของเราได้เลยครับ
Selamat
สวัสดี
pagi.
ตอนเช้า
Tengah hari.
ตอนเที่ยง
Petang.
ตอนบ่ายหรือตอนเย็น
Malam.
กลางคืน
Jumpa.
พบกัน
Jalan.
ทางหรือเดินทาง
Selamat datang.
ยินดีต้อนรับ
Selamat pagi.
Selamat pagi.
Apa khabar?
Khabar baik.
Tengah hari gimana ni?
Hari ada di Pak Kijo.
Petang?
Petai pecum.
Ha, tu.
Ya, Malay.
Gitu. Tak apa, saya klik dulu lah.
Ya, selamat jalan. Ya.
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวลีหรือประโยคค่ะ
Selamat pagi.
สวัสดีตอนเช้า
Selamat tengah hari.
สวัสดีตอนเที่ยง
Selamat petang.
สวัสดีตอนบ่ายหรือตอนเย็น
Selamat malam.
สวัสดีตอนกลางคืน
Selamat jumpa.
ยินดีที่ได้พบกัน
Selamat jalan.
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
Selamat datang.
ยินดีต้อนรับ
Selamat tinggal.
ลาก่อน
คำว่าสลามะคำเดียวนะครับ แปลว่าโชคดีหรือปลอดภัย แต่ถ้าเป็นวลีหรือประโยคเช่นสลามะดาแต ยินดีต้อนรับ สลามะตีงา ลาก่อน เป็นต้นครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับการพูดภาษามลายูถิ่น นะครับ อย่างน้อยท่านจะได้รู้จักความหมายของคำว่าสลามะตั้งแต่สลามะปากีสลามะปะแตสลามะมาแลพบกันทุกครั้งก็ต้องสลามะนะครับสลามะปากีและทุกครั้งที่ท่านจะลาจากไปนั้น ขออวยพรให้เขาเดินทางโดยปลอดภัยก็สลามะยาแลนะครับแต่โดยทั่วๆไปชาวบ้านจะทักทายเวลาพูดกันครั้งแรกก็มักจะทักทายคำง่ายๆอย่างเช่นว่าคุณกำลังทำอะไร โดบัวอัปปอ โดบัวอัปปอ กำลังนั่งทำอะไรหรืออยู่ทำอะไรนะครับง่ายๆ ก็ขอให้ท่านได้ติดตามรายการของเราตลอดไปนะครับสำหรับตอนหน้าน่าสนใจทีเดียวครับจะได้แนะนำในเรื่องของการแนะนำตนเองและแนะนำผู้อื่นด้วย ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ